สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะพ่อนิ่มก็ได้เกี่ยวหญ้าเข้าให้ตั๊กแตนแล้วนะคะ ในเช้านี้ โอ้โห กินตลอดนะคะ กินแบบบุฟเฟ่เลย ก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ นี่นะคะโตแล้ว โอ้ใส่เกาะแล้วนะคะ นี่ตัวที่ออกก่อนจะใส่เสื้อเกาะละ ยัวเยียยัวเยียเลย เขาก็จะกัดจากปลายนะคะ เข้ามา ก็จะเหลือแต่กลาง จริงๆลำเขาก็กินได้นะคะ ถ้ามันอ่อนๆ นี่ มุมนี้ แล้วก็ป่าปลายทั่วไป มีทั่วไปหมดเลยนะคะ นู่น โอ้โห ทุกฝั่งเลย บางตัวก็จะไปลอกคราบก่อน นี่ ส่องตั๊กแตนก่อนนะคะ ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยวันนี้ ไปแซมมันก็ประมาณหนึ่งตะกร้าแล้วมันหมดแค่นั้นนะคะ วันนี้อาจจะไปตัดหญ้าสวนยาง เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ในวันนี้ลูกๆยังไม่ทันได้ออกมาเลย ถ้าออกมาก็อาจจะได้หญ้าแถวบ้านไร่นี่แหละนะคะ เพราะว่าทางนู้นก็ ดินมันเละนะคะ สับยาก โอ้โห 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 นะคะ เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย อันนี้เริ่มแล้วนะคะ ใส่เสื้อเกาะแล้วก็จะ ลอกคราบอีกรอบก็จะมีปีกแล้วนะคะ อือหือ เยอะมากเลย นี่ เป็นกลุ่มกันเลยนะคะเนี่ย ประชุมอะไรกันเนาะทางด้านนี้ เอาเอาตายตาย มุมนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะนี่ ตรงนี้เยอะสุดๆเลย ยัวเยียยัวเยียอยู่ จะเที่ยงแล้วค่ะน้องอั๋นแล้วก็ พ่อนิ่มนะคะ ชวนกันมาเก็บผักกูดนะคะเนี่ย เราน่าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ น่าจะเป็นรอบที่สิบแล้วนะคะ ได้อยู่นะลูกนี่ เก็บเอา เราคนละกำสามกำแล้วกลับไปลวกกินเที่ยงเลย นี่ค่ะ ได้อยู่ นี่นะคะ น้องอันก็มาด้วย นี่ โอ้ เจออยู่นะนี่ เลาะๆแถวริมนี่ลูกเอ้ย แดดร้อนมาก เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้พากันใส่แล้วนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ชวนสาวปาน นี่นะคะ ยอดแบบนี้แหละ นี่นะคะน้องอันน้องพ่อไม่รู้อยู่โซนไหนนะคะ วันนี้ก็ลืมเอาเสียมมาแล้วว่าจะขุดเอา ให้ เอฟ ซี เดี๋ยววันหลังมาก่อน เพื่อนสั่งให้เอา ต้นผักกูดนะคะ เรามารอบก่อนนั้น ลืมเอาเสียมขึ้นรถละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาบ่อยอยู่ เดี๋ยวค่อยเอา อ่อนๆเลยนะคะเนี่ย นี่ มียอดนี้ด้วย มันบัง มันมีหญ้าด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ อยู่ด้านในนี่จะเห็นอยู่ อืม อันนี้บานละ โอ้กำลังขึ้นเยอะเลย นี่แบบนี้นะคะทุกคนนี่ไง อยู่ใต้ใบไม้แบบนี้แหละ นี่ โอ้นู่น อีกนะคะนั่น นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บอีกสักพักก็กลับแล้วค่ะนะคะ พ่อนิ่มก็อยู่ทางด้านนู้น นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ก็คงจะเลาะกลับแล้วค่ะนะคะ สู้แดดไม่ไหว ผักเยอะนะคะ วันนี้ผักเยอะ เยอะจริงๆ ขนาดเพิ่งมานะคะนี่ประมาณสัก กี่นาทีนะ ยี่สิบนาทีนะคะเนี่ย เต็มตะกร้าละ น้องอ่านออกไปก่อนแล้วค่ะ ร้อน ร้อนสุดๆเลย แต่มีแต่ยอดใหญ่ๆนะคะ นี่ผักกูดแดง ขนาดเรามาไม่รู้กี่รอบนะคะ คนก็มาไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ว่าผักเยอะนะคะ ถ้าใครมาก็ยังพอได้เก็บเหลืออีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเลาะออก กลับแล้วนะคะ พอกินแล้ว ตอนที่เรามาก็มีคนออกไปแล้วนะคะ นู่นพ่อนิ่มก็ ได้อยู่ไหมพ่อ ได้อยู่บ่ ไปออกกลับแล้วเนาะ ใช่ร้อนแล้วพอกินล่ะ กองพัสดุมาอีกแล้วค่ะรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี อันนี้มาจากกทม เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกค่ะว่าคืออะไรนะคะในกล่อง เพิ่งรับเมื่อตะกี้นะคะ โอ้โห
เด็กเส้นเด็กเส้น
เด็กเส้นนะคะพ่อนิ่ม โอ้ ไวๆมาม่านะคะ
มีทั้งมาม่ามีทั้งไวไว
มีเยอะเลย อืม มีตัวหนังสือด้วย อ่าน
เสื้อกางเกง ครับ ใช้เข็มกลัดร้อยเข้าไป กางเกงซักมือนะคะ เครื่องซักมันจะขาด ฝากน้องๆค่ะเสื้อ เท่าอะไรนี่เท่ากัน เท่าเกิด เท่าเก็บ
ค่ะ ฝากน้องๆ อ้าว เดี๋ยวดูนะคะ โอ้ เข็มกัด
โอ้
อืม ให้ร้อย ให้ร้อยไว้ โอ้ สีขาวเลยนะคะเนี่ย
เสื้อไม่ออฟ
เสื้อสูท
เสื้อนางรำ
หมุนมาน้อยทั้งหน้าทั้งหลังนะ ใส่แบบได้อันนี้ พ่อนิ่มใส่ลองดูสิ
เสื้อผู้หญิง
อ๋อ เสื้อเป็นปีกเนาะ เสื้อเป็นปีก อ้าว ทำไมแขนมันโผล่ทางนี้ <laughs> โอ้ย งงมาก เอาหมุนเลย
เสื้อนักร้องมาก
เสื้อนักร้อง ใส่แล้วร้องเลยใช่ไหม สมมุติว่า
ไม่ใส่บ่ได้เป็นเลย
เออ เอาไว้ก่อน
เออ อาบน้ำอาบท่าแล้วค่อยมาใส่ค่อยพร้อม
เออเพิ่งเก็บผักกูดมาเมื่อตะกี้ โอ
กางเกงน้อง้อัน
กางเกงกีฬา
สงสัยจะ
โอ้ สีเจ๋วมากเลย
เขาอ่ำนะมั้ง
พี่อ่ำ พี่อัน โอ้ นี่สีเขียวเหนียวซับ โอ้โห สุดยอดเลย สีกลม วันนี้เซอร์ไพรส์เนาะ เช้ากับเย็น เช้ากับบ่ายเลยนะคะ นี่ โอ้ สีดำ โอ้ เยอะมากนะคะ มีมาม่า มีกางเกงกีฬา ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่สาวจากกทมนะคะ แล้วก็ยังสนับสนุนนะคะ ให้เราซื้อท่อด้วยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้ก็ รอรถดินนะคะ แล้วก็ค่อยซื้อท่อมาวาง ถ้าสมมติว่าเราฝังไปก็จะท่วมเหมือนเดิม เราก็ต้องมีดินมาถมนะพ่อ ตรงถนน
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ลอยอะไรนี่แหละเพิ่นบอกอยู่
ร้อยผ้าร้อยเข้าไปค่ะ
ร้อย
ใช้เข็มกัดร้อยเข้าไป
ร้อยเสื้อนั่นบอก
ร้อยกางเกง
ถ้ามันใหญ่ไปหรือเปล่าประมาณนี้บอก
ค่อยละงงกับเสื้อนี่
อืมเอ้าพ่อนิ่มกำลังงงกับเสื้อนะคะ
ปีกหลังมัน
ปีกหน้าปีกหลัง
เรามาเยอะบ่
อันนี้แล้วเสื้อคนไฮโซเนาะ
อาบน้ำก่อนจังมาเบิ่ง
นี่นะคะ เอฟ ซี มาแล้วจะเก็บผักกูดนะคะ นี่ โหสวยมากเดี๋ยวเราก็ค่อยจัดนะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ก่อน โอ้พ่อนิ่มบอกว่าให้เทใส่นี่เลย นี่นะคะกระด้งใหญ่แล้วก็ค่อยมาจัดระเบียบใส่กระด้งน้อย โอ้เทเทเทบึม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 โอ้ ได้เยอะมากวันนี้แต่มันร้อนนะคะ ร้อนจนแบบโอ้โหต้องรีบเข้าร่มเลย จริงๆผักเยอะนะคะนี่เก็บไม่ทั่ว อือหือ
ไม่ทั่วเพราะมันร้อน
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมาวางแบบนี้ค่ะทุกคน ไปทางเดียวกันเวลาเราจะลวกมันก็ง่ายมันก็สวย
เลือกผักน้ำออกก่อน
อ๋อเลือกผักน้ำก่อนมาพ่อ
เลือกผักไหนก็ได้
เจ้าได้เยอะบ่ผักน้ำ
หลายเลย
นี่ค่อยไม่ได้นะ นี่นะคะผักผักน้ำ เราจัดก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ค้างหม้อไว้ที่จะลวกนะคะ กินข้าวเที่ยงกันนี่อันนี้ นี่พอดีผัดน้ำมันหอยนะพ่อสั้นๆแบบนี้เนาะ ก็ไม่ต้องซ่อมแบบเยอะนะคะอันนี้ เดี๋ยวผัดใส่ปลาทูเค็มยังเหลืออยู่หนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ ทำเมนู ผัด ผักกูดแดงใส่ปลาทูเค็มนะคะ นี่อันนี้จะลวกเลยแหละ ค้างหม้อไว้อยู่นะคะ หิวข้าวแล้ว ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ